สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bigbear Korea Channel นะคะ เจอกันคลิปที่ สาม ค่ะ วันนี้วันจันทร์สีเหลืองนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ เวลาประมาณบ่าย สองโมงได้นะคะ ในคลิปนี้ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วแล้วนะคะ ก็หลากหลายแนวทางเช่นเคยเนาะ คัดสรรแบบว่าที่ถามมาในคอมเมนต์เยอะๆ หรือว่าที่น่าตามน่าสนใจนะคะ มีคุณพี่พรนะคะ แอดกรมเกตนูตนะคะ และก็อื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ แต่ก่อนจะรับชมขออนุญาตนะคะ พี่ๆติดตามรับชมท้ายคลิปด้วยนะคะ วันนี้มี ดร. จี Black Snail Cream ค่ะมาจัดโปรนะคะ ปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ลดเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และส่งฟรีพร้อมของแถมด้วยนะคะ โปรนี้คุ้มสุดๆเลยนะ ตำนานผิวเด็กแห่งเกาหลีนะ ครีมที่ต้องมีติดไว้ทุกบ้านนะคะอ่ะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในท้ายคลิปค่ะ เริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดกรมเกตนุชใบเขียวนะคะ จะเป็นข้อมูลเลขเด่นล่างค่ะ ซึ่งวันนี้ปล่อยมา สอง ใบด้วยกันค่ะ ใบแรกล่างเดินดีนะคะ ผลงานรอบที่แล้ว สอง รอบย้อนหลังเลยในภาพเดียวนะคะ จะเห็นว่าเข้ามาตั้งแต่นะคะ รอบ เก้าหนึ่ง ที่เลขเด่นหนึ่งมาส่วน สิบหก กรกฎาคม สอง สาม ห้า หก ค่ะ รอบนี้มาทั้งสองมาทั้งหกเลยทีเดียวนะคะ รอบใหม่ หนึ่งทับแปด ค่ะ ให้มาแบบนี้นะคะ แปด เก้า หนึ่ง และก็ สอง นั่นเองค่ะ แปด เก้า หนึ่ง สอง ล่างเดินดี ก็คือความหมายมันไปได้ทั้ง สิบ หรือว่าหน่วยก็ตามนะคะ ลุ้นดูว่าสูตรนี้จะเข้าต่อหรือไม่ อีกสูตรหนึ่งค่ะ เป็นสูตรที่ใช้ชื่อว่า สิบ หน่วยล่างนะคะ ซึ่งผลงานรอบที่ผ่านมาไม่ผ่านค่ะ เพราะว่าตัวเลขไม่มี สอง และไม่มีหก นั่นเองค่ะ หลุดสำหรับใบนี้นะคะ ส่วนรอบใหม่ หนึ่ง สิงหาคม สิบ หน่วยล่างให้มาที่ ศูนย์ หนึ่ง สาม และหก นะคะ ไปได้ทั้ง สิบ หรือหน่วยล่างนะคะ เพราะฉะนั้นก็ครบทั้งสองใบแล้วนะคะ ทั้งล่างเดินดีและ สิบ หน่วยล่างในรอบนี้ค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูล แอดกรมเกตนุชด้วยนะคะ ถ้าชุดอื่นๆปล่อยมา แอดจะอัปเดตให้ต่อไป มาต่อกันที่แนวทางของเซียนลุนกันบ้างค่ะ ไม่แน่ใจมีท่านใดรอเซียนลุนอยู่หรือเปล่านะ ต้องบอกเลยว่ารอบที่ผ่านมาอ่ะขึ้นภาพให้บนหน้าจอนะสำหรับรอบ สิบหก กรกฎาคมนะ ก็จะมีอยู่สองใบเนาะ เขาจะแยกเป็นเลขเด่นสองตัวแล้วก็สามตัวรวมถึงหลักร้อยนะคะ ให้เด่นเก้ากับศูนย์มารอบที่แล้วนะคะ ไม่ผ่านนะ ตัวเด่นไม่ผ่านชุดสองตัวก็ไม่ผ่านเช่นเดียวกัน สอง สี่ และ สอง หก ไม่มีค่ะ หลักร้อยรอบที่แล้วจะต้องเป็นสาม แต่ให้ศูนย์ หก และเจ็ดมาก็ไม่ผ่านเช่นเดียวกัน สามตัว ดูแล้ว สาม สอง สี่ ไม่มีแสดงว่ารอบที่แล้วไม่ผ่านเลยนะทั้งตัวเด่นและชุดอื่นๆค่ะ รอบใหม่ หนึ่งทับแปด นะคะมาดูใบแรกก่อนค่ะเป็นใบเลขเด่นบนล่างนะคะรอบนี้ให้นะบอกว่าเป็นสูตรใหม่ด้วยนะคะสูตรใหม่น่าจะเด่นบนที่ แปด เก้า สี่ ห้า นะคะส่วน ขีดเส้นใต้แล้วก็เขียน หนึ่ง สอง มานี้ถ้าแปล ถ้าผิดต้องขออภัยด้วยละกันนะคะน่าจะเด่นล่างที่ หนึ่ง กับ สอง หรือไม่นะคะ ในฝั่งของชุดสองตัวกันบ้างค่ะ ดูชุดเน้นก่อนละกันที่ทำแถบสีไฮไลท์ส้มๆวงกลมมานะคะให้มาที่ สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ แปด ห้า แปด สี่ เก้า ห้า เก้า นะคะแล้วก็เพิ่มเติมที่ หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง แปด สอง เก้า สี่ สอง และ ห้า สอง ถ้านำชุดนี้ไปเทียบกับแนวทางของพ่อช่างคมที่แอดได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วนะพ่อช่างคมตัวเด่นรอบที่แล้วยังคงเข้าอยู่นะคะรอบนี้ให้เด่นเจ็ดกับแปดค่ะถ้านำมาเทียบจะเห็นว่าชนกันที่เลข หนึ่ง แปด และ สอง แปด นั่นเองค่ะ หนึ่ง แปด สอง แปด แต่เป็นการตัวชนตัวกลับของพ่อช่างคมเพราะว่าพ่อช่างคมเนี่ยให้มาที่ แปด หนึ่ง และก็ แปด สอง นั่นเองค่ะ มาดูชุดหลักร้อยของเซียนลุนนะคะหลักร้อยให้เด่นมาที่ หนึ่ง แปด และ สี่ ค่ะชุดสามตัวขออนุญาตอ่านเฉพาะชุดเน้นนะคะ หนึ่ง สี่ แปด แปด สี่ หนึ่ง สี่ ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า สี่ ห้า เก้า และชุดสุดท้ายที่เน้นค่ะ แปด ห้า เก้า ในรอบ หนึ่ง สิงหาคมนี้นะคะนี่คือข้อมูลของเซียนลุนขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่ส่งต่อข้อมูลแบ่งปันออกมาให้และขอบคุณเจ้าของข้อมูลรวมถึงแหล่งที่มาด้วยนะคะ ก็นำเสนอกันหลายช่องนะเพราะว่าเซียนลุนเนี่ย เอฟ ซี ก็ให้แบบว่าความสนใจติดตามกันในทุกๆงวดนะคะ ต่อที่แนวทางนะคะของขุนพี่พรนะคะต้องบอกว่าจริงๆขุนพี่พรเนี่ยอาจจะมีหลายสูตรเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเลือกดูสูตรที่ท่านตามหรือว่ารอแล้วกันเนาะในคลิปนี้แอดมินจะนำเสนอเฉพาะสูตรที่ใช้งานจริงและเข้าจริงในรอบที่แล้วมาฝากกันเริ่มต้นกันที่เลขดับเลยนะคะซึ่งเลขดับก็อย่างที่บอกไปบ่อยๆค่ะเชื่อก็ตามไม่เชื่อก็ผ่านเลขดับไม่มีในกองสลากถ้าชนเด่นให้เลือกเด่นไว้เช่นเคยสำหรับเลขดับสายแข็งของคุณพิพรรอบที่แล้วค่ะดับบนเก้านะคะผลบนสาม สอง สี่ก็ถือว่าดับผ่านนะคะส่วนรอบใหม่ค่ะให้ดับบนมาที่เลขสองนะคะดับทั้งสิบหน่วยแล้วก็ร้อยบนนั่นเองค่ะนะคะนี่คือดับสองสายแข็งบนของคุณพี่พรตามต่อที่สูตรนี้นะคะเป็นสูตรแต้มรวมนะคะสองตัวล่างนั่นเองค่ะผลงานรอบที่แล้วใช้งานจริงนะคะเป็น แต้มรวมสองตัวล่างห้าตัวที่ให้มาและหนึ่งในนั้นก็คือแต้มรวมแปดนั่นเองค่ะผลล่างสองหกค่ะแต้มรวมดูยังไงล่ะแอดมินพี่ไม่เข้าใจนะคะก็คือนำผลล่างทั้งหลักสิบและหลักหน่วยมาบวกกันรอบที่แล้วผลสองหกนำสองมาบวกหกเท่ากับแปดค่ะนั่นหมายความว่าแต้มรวมสองตัวล่างคือแต้มแปดก็แสดงว่าผ่านเพราะว่าคุณพี่พรให้แต้มแปดมาตัวแรกเลยตามภาพนะคะสำหรับรอบประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะแต้มรวมสองตัวล่างค่ะให้มาทั้งหมดห้าตัวแบบนี้ได้แก่แต้มแปด หนึ่ง สอง สามแล้วก็ห้าค่ะนั่นหมายความว่านำนะคะหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยล่างมาบวกกันจะต้องเท่ากับแปดหรือสิบแปด หนึ่งหรือสิบเอ็ด สองหรือสิบสองค่ะสามหรือสิบสาม ห้าหรือสิบห้าแบบนั้นนั่นเองนะคะ มาต่อที่สูตรอีกสูตรหนึ่งนะคะของขุนพี่พรค่ะเป็นสูตรที่ใช้ชื่อว่าหน่วยล่างห้าตัวฮิตนะคะ
สูตรนี้เป็นสูตรที่ใช้งานจริงเข้าจริงในรอบที่แล้วนะคะ
แล้วก็ขุนพี่พรโพสต์บอกว่าครั้งนี้ค่ะงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมเนี่ยเป็นงวดที่แปดที่เข้าต่อเนื่องแล้วนะคะแต่ว่าแอดมินหาภาพข้อมูลเก่างวดวันที่สิบหกกรกฎาคมไม่เจอนะต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้ขึ้นเทียบคู่กับงวดใหม่ให้แต่เข้านะคะท่านผู้ชมนะสำหรับรอบนี้นะคะหน่วยล่างห้าตัวฮิตขายมาที่เลขห้า แปด เก้า ศูนย์แล้วก็หนึ่งนั่นเองค่ะสูตรนี้ยังคงเดินดีไม่เหมือนกับสูตร เด่นล่างสี่ตัวฮิตนะรอบนั้นอรอบล่าสุดมันไม่ผ่านนะนะสี่ตัวฮิตเด่นล่างนะคะท่านผู้ชมน่าจะจำได้ที่แอดมินนำเสนอบ่อยๆแทบจะทุกรอบถ้าพูดถึงพี่พรคุณพี่พรน่ะนะคะแต่ว่ารอบนี้เจ้าของข้อมูลยังไม่ปล่อยมาไม่แน่ใจว่าจะมีการปรับสูตรหรือว่าอาจจะลบสูตรไปหรือเปล่านะคะเพราะว่าช่วงหลังนี้อาจจะค่อนข้าง หลุดสลับกับเข้าเนี่ยค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะคะถ้ามาเดี๋ยวแอดจะอัปเดตให้อีกทีนะสำหรับเอ่อเด่นล่างสี่ตัวฮิตขุนพี่พรอ่ะค้างไว้เป็นการบ้านก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ครบแล้วนะสำหรับเนื้อหาที่เตรียมมาแต่ที่จริงมี แอดเนนแก้วเนี่ยยังไม่ได้พูดถึงเลยมาแล้วเช่นกันนะโชคเงินล้านแล้วก็จะมีนกตาทิพย์ใน อี พี ต่อไปฝากติดตามรับชมด้วยแล้วกันนะคะถามมาเยอะนะแนวทางของแอดเนนแก้วนะไม่ว่าจะเป็นล่างเพียวนะคะหรือว่าไม่เลขขมไม่มาล่างแสนเปอร์นะคะเดี๋ยวไปตามต่อใน อี พี ต่อไปนะคะสำหรับในท้ายคลิปนี้อย่างที่บอกนะคะว่าครีมดรจีนะคะเมื่อหอยทากดำในตำนานค่ะเป็นครีมหอยทากดำนะลดริ้วรอยย้อนวัยลดฝ้ากระและจุดด่างดำค่ะปริมาณอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะหนึ่งกระปุกก็ใช้ได้นานหลายเดือนเลยทีเดียวนะคะประมาณ สองถึงสาม เดือนทาเป็นประจำทั้งใบหน้าและลำคอเช้าแล้วก็เย็นค่ะปกติตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะในคลิปนี้นะคะวันที่ ยี่สิบเอ็ด วันจันทร์นะคะลดเหลือเพียง เก้ ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นครีมเมือกหอยทากนะคะ texture เขาจะมีความยืดหยุ่นยืดยืดแบบนี้ แต่บอกไปเลยว่าทาแล้วไม่เหนียวไม่เหนอะหนะนะคะ ซึมง่ายเกลี่ยง่ายแล้วก็บางเบาด้วย ใช้ทาผิวหน้าและลำคอค่ะเป็นประจำเช้าแล้วก็เย็นนะคะ ตำนานผิวเด็กแห่งเกาหลีครีมที่ทั้งสาวๆและหนุ่มๆทุกบ้านต้องมีนะ บอกเลยว่าทาได้ทั้งสาวๆแล้วก็หนุ่มๆสาวเล็กสาวใหญ่เนี่ยใช้ได้หมดเลย เพราะว่าพรีเซนเตอร์เนี่ยเป็นผู้ชายด้วยนะคะ คือใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงบางท่านนะเป็นสุภาพบุรุษทักมาถามว่านี่พี่เป็นผู้ชายจะใช้ครีมตัวนี้ได้ไหมนะบอกว่าได้เลย เพราะว่าครีมหรือว่าสกินแคร์เนี่ยมันไม่ได้แบบแยกประเภทว่าต้องเป็นชายหรือหญิงโดยเฉพาะประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะนอกจากจะมีนะคะส่วนผสมที่เป็นเมือกหอยทากดำแล้วนะคะ ที่เป็นเมือกหอยทากที่มีคุณสมบัตินะคะในการบำรุงผิวมากกว่าเมือกหอยทากปกติสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นอกจากนั้นแล้วยังมีส่วนที่ช่วยในเรื่องของ firming skin นะนั่นก็หมายความว่าทำให้ผิวอิ่มฟูนุ่มนะคะ แล้วก็ยกกระชับผิวด้วยพลังจาก Premium Black Snail อย่างที่บอกไปนะบำรุงลึกกว่าครีมทั่วไปด้วยและที่สำคัญ Softening Wrinkle นะคะตัวนี้ลดริ้วรอยไม่ว่าจะเป็นบริเวณหน้าผากหางตาร่องแก้มร่องน้ำหมากนะคะด้วยสารนะที่ต้องบอกว่าผ่านการวิจัยแล้วว่าช่วยลดเลือนริ้วรอยได้จริงนะคะ และสุดท้ายก็คือ Brightening ตัวนี้จะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำค่ะให้ดูจางลง เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะจากการวิจัยค่ะภายใน สอง สัปดาห์เลยทีเดียวเนี่ยผลลัพธ์จริงพิสูจน์แล้วจากผู้ใช้ในเกาหลี อยากมีผิวใสอ่อนโยนเหมือนสาวเกาหลีก็ต้องลองดูราคาพิเศษแล้วนะคะ เพราะว่าจัดโปรให้จาก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นส่งฟรีและแถมแผ่นมาร์กหน้าให้ฟรีไปด้วย หนึ่ง แผ่นนั่นเองค่ะ สนใจทักมาลาม ไลน์ แอดนะ ไลน์ แอดนี้อย่าลืมเลยนะพี่ๆนะ คือแคปกันแคปจอกันไว้หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code แล้วแบบว่า อ่าเป็นเพื่อนเพิ่มเพื่อนกันไว้ก่อนก็ได้ พอมีสินค้าที่แบบสนใจก็จะได้กริ้งกลางนะคะ ทักแชทนะ ทักส่งข้อความกันเข้ามาสั่งได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ